บทเพลงนี้นะคะเป็นเพลงที่ หนุนใจเรานะคะในเวลาที่เราไม่เหลือใครหรือในเวลาที่เราเผชิญกับ อะไรบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่เข้าใจหรือเราหาคำตอบไม่ได้นะคะบทเพลงนี้จะเป็นเพลงที่ ทำให้เรารู้สึกว่าพระเจ้าทรงเป็นสหายเลิศและพระเจ้าทรงอยู่เคียงข้างเราในทุกๆสถานการณ์นะคะให้ในเช้าวันนี้นะคะให้เราร้องบทเพลงนี้ด้วยกันนะคะแล้วก็นมัสการพระเจ้าด้วยเพลงนี้ด้วยกันนะคะมีสหายเลิศคือพระเยซูค่ะ มี สหายเลิศคือพระเย ซู ผู้ ได้แบกบาปทุกข์ของเรา มี อะไรรบกวนให้โศกเศร้า จง รีบเร่งนำมาเข้าเฝ้า เหตุไฉนเราลืมพระเจ้า บ่อย ใจ เป็นทุกข์โดยไม่มีเหตุ เพราะการไหว้วอนเราได้ท้อถอย ไม่ ได้ทูลผู้ทรงฤทธิ์เดช เราเป็นทุกข์เพราะทุกข์หล่อลวงหรือ เคยเดือดร้อนลำบากหรือเปล่า ไม่ควรย่อท้อหรือใจห่อเหี่ยว แต่ เร่งนำทุกสิ่งเข้าเฝ้า เราจะหาสหายที่วางใจ แก้ความทุกข์ลำบากเราได้ เพราะพระเยซูทราบความทุกข์นั้น จง ทู กสิ่งต่อพระองค์ เมื่อเหน็ดเหนื่อยเพราะแบกภาระหนัก เหลือกำลังและเราหมดแรง ผู้ประเสริฐทรงช่วยสิทธิ เรา ให้เราอ้อนวอนต่อพระองค์ ถ้าสหายดูหมิ่นเกลียดชังท่าน จงเร่งนำทุกสิ่งเข้าเฝ้า แล้วทรงยื่นพระหัตถ์รับท่านไว้ ท่าน จึงได้รับความบรรเทา เราจะร้องอีกรอบนะคะ มีสหายเลิศคือพระเยซู ผู้ได้แบกบาปทุกข์ของเรา มีอะไรรบกวนให้โศกเศร้า จง รีบเร่งนำมาเข้าเฝ้า เหตุไฉนเราลืมพระเจ้า บ่อย ใจ เป็นทุกข์โดยไม่มีเหตุ เพราะแก้ไว้บนเราได้ท้อถอย ไม่ ได้ทูลผู้ทรงฤทธิ์เดช เราเป็นทุกข์เพราะทุกข์หล่อลวงหรือ เคยเดือดร้อนลำบากหรือเปล่า ไม่ควรย่อท้อหรือใจห่อเหี่ยว แต่ เร่งนำทุกสิ่งเข้าเฝ้า เราจะหาสหายที่วางใจ แก้ความทุ กข์ลำบากเราได้ เพราะพระเยซูทราบความทุกข์นั้น จงทูลทุกสิ่งต่อพระองค์ เมื่อเหน็ดเหนื่อย เมื่อเหน็ดเหนื่อยเพราะแบกภาระหนัก เหลือกำลังและเราหมดแรง พบพระทรงช่วยสิทธิเรา ให้เราอ้อนวอนต่อพระองค์ ถ้าสหายดูหมิ่นเกลียดชังท่าน จงเร่งนำทุกสิ่งเข้าเฝ้า แล้วทรงยื่นพระหัตถ์รับท่าน ไว้ ท่าน จึงได้รับความบรรเทา ข้าแต่พระเจ้า เมื่อเรามีภาระหนัก และเรา มอบภาระหนักของเราไว้ในพระหัตถ์ของพระเจ้า ทุกๆสิ่งนั้นจะได้รับความบรรเทา